สวัสดีค่ะ วันนี้น้องติ๋มก็จะชวนมาดูนะคะว่า เลี้ยงหมูมาจนโตแล้วก็ถึงเวลาขายแล้วนะคะ แล้วเขาขายกันยังไง ก็ชั่งขายเป็นกิโล
นี่ก็เป็นที่ชั่งหมูนะคะ ตกโลไหนกะหือเนี่ย ปี ตกโลไหนกะหือ
เนี่ย โลหนึ่ง 6,000
มันใจกามันนะ
ฮะ ออกกามันนะ ซื้อกิโลเนี่ย ปีมันเอาอันไหน ปีซื้อเนี่ย
มันปีซื้อหมูเนี่ย
โลอีกแปดว่าแต่เดียว
โลเองแปดนะ
แม่ค้าขายหมูเขาก็บอกนะคะว่าโลละ 6,800 จ๊าดนะคะ
บอกว่าเหมือนที่เราซื้อ 7,000 แต่เดี๋ยว 6,800 ว่ะ
หมูก็เลี้ยงไล่ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนก็ตัวใหญ่ ใหญ่มาก
นี่แหละแต่ว่ามันซื้อมา นี่แหละลูกชายมาจอยไหน มันหนังมันตายไหน ตอนนั้นในแบบตาก็เมื่อคืนนั่นเลย
ตัวใหญ่มาก
เลี้ยงง่าย
เอาเสียงออก
สูงนะ ครับ คุณ
ยกไปคน
ที่คือหนังชุดเนี้ย
200,000 200,000 กว่า 220,000 อ่ะ 240,000
มันจะลุงหยีเขาแล้วเนี่ย
ซื้อไว้อันเสียก็ได้ไง เขาบอกเรื่องเขามาสั่งเขาเลยไม่แก่ ตัวนี้ใหญ่ตัวลงแล้วเนาะ ตัวลงหรือตัวนั้น
สีจะมีปันนั่งมาของนู้น
มีแล้ว
สีนั่นนะ
มีสามตัว
มีหลายโล
158
เออ 158
ตรง